ดีค่ะ ก็พบกันอีกรอบแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับท่านผู้ว่าค่ะกำลังเรานะคะกำลังมาดูกันที่ BKK Command Center นะคะ ตอนนี้นะคะ ท่านผู้ว่าก็จะมาดูการบริหารจัดการน้ำกันนะคะ เราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงกันชัดเจน รบกวนพิมพ์บอกกันหน่อยนะคะ ว่าได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่า ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่สวนเบญจกิตินะคะ อาคารโรงงานยาสูบ 5 นะคะ ที่จัดงาน BKK Expo 2025 นะคะ ตอนนี้ท่านผู้ว่านะคะ ก็กำลังมาดูกิจกรรมที่บูธ BKK Command Center นะคะ การบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนตอนนี้นะคะ
ถ้าไม่ใช้ไมค์จะพูดยังไง
ขออนุญาตนะคะเปิดไมค์ใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็เป็น
ฝนที่เรา มีข้อมูลนะคือที่เขตบางนา 75 มิลอาจารย์ ครับในพื้นที่ ใช่ครับแต่นอกพื้นที่เนี่ยเราไม่มีข้อมูลแต่คาดว่าน่าจะหนักกว่าเราครับก็มีเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมถนนบางนาตราดนะครับยาวไปจนถึงเมกะบางนาแล้วก็ถนน สุขุมวิทครับยาวไปจนถึง ด้านล่างเลยครับสุด ในเขตเราก็มีนอกเขตเราก็มีแต่ในเขตเรามันมีไฟแจ็คกิ้งลาซานแบริ่งอยู่ก็มีช่วงสักประมาณชั่วโมงหนึ่งก็แห้งครับอาจารย์ แล้วก็มีในซอยตรงแพนด้าจิวเวลรี่ในซอยตรงโรงเรียน
เนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรดาร์ของฝนนะคะ ที่กำลังจะเกิดการพยากรณ์นะคะ
ที่เราติดเมื่อวานที่มันข่าวก็คือถนนบางนาตราดนะครับติดก็คือจากถนนบางนาตราดไปจนถึง เมกะบางนาครับตรงจุด ยูเทิร์น
สวค ไม่เมื่อวานที่ไอ้รถติดบางนามันเกิดจากอะไร ต้นนะต้นเหตุการณ์ที่
บางนาปากกันจนถึงไม่กับบางนา
ไม่ใช่ตลอดแนวมันต้องบอกจากจุดไหนถึงจุดไหน
วิ่งเลยอาจารย์ ครับแต่ว่า
เอาต้นทางเลย
แต่ต้นทางเลยแต่ในพื้นที่เราเนี่ยก็ค่อนข้างแห้ง
กี่ชั่วโมงแห้งอ่ะ
ไม่ถึงชั่วโมงอาจารย์
แล้วสาเหตุคืออะไรจะไปท่วม
น้ำหนักครับ
มีตัวแผนที่ไหมท่วมจากไหนไหน
เรา จุดกลับ
จุดกลับรถกม.7
ครับ หายากอ่ะ
เมื่อวานเข้าใจว่าที่พื้นที่กทมแต่แห้งตรงนั้นแต่ว่าไอ้พื้นที่รอยชายแดนเนี่ยตรงจุดกลับรถน่าจะกมที่7ตรงนั้นน่ะจุดกลับรถน้ำมันท่วมอยู่ทำให้รถกลับยากเสียช่องจราจรเป็นหนึ่งช่องแล้วมันก็มาอยู่ตรงหน้าเบกาบางนาพอดีนะครับ ก็วันนี้ก็ได้ประสานงานกับทางจังหวัดสมุทรปราการแล้ว
ไม่แล้วมันจะแค่
ครับ ครับเรียกว่าได้ประสานงานกับทางแขวงการทาง สมุทรปราการนะครับแล้วก็ทางปภ.สมุทรปราการด้วยนะครับในการบริหารน้ำพื้นที่เนี้ยอันดับแรกต้องเร่งออกที่ทางคลองบางนาซึ่งตอนนี้สำนักการระบายน้ำมันก็ลดระดับน้ำคลองบางนาอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนในพื้นที่เนี่ยทางปภ.สมุทรปราการเนี่ยเขาเตรียมเครื่องสูบน้ำเมื่อวานนี้เขาประชุมกับทางผู้ว่าสมุทรปราการไว้ครับเขาประชุมแล้วเขาเตรียมเครื่องสูบน้ำดีเซล62ตัวนะครับไว้สูบโรยในพื้นที่หมดนะครับแต่อันดับแรกนี่ก็คือในพื้นที่หลักคือต้องเอาคลองบางนาลงครับอาจารย์
ไหนดูระดับน้ำคลองบางนาดิ
ครับระดับคลองบางนานี่หน้าสถานี-1.00ครับอาจารย์
ให้ดูทั้งคลองไง ดูโปรไฟล์คลอง ที่มีวิกฤตนะ
ไม่เอาโปรไฟล์คลอง เลื่อนลงมาไม่ จากไปกี้เลื่อนลงมา แล้วเลื่อนลงมา เลื่อน ตรงนั้นอ่ะแล้วใส่คลองบางนา
ก็ลงแล้วใช่ไหม ลงกว่าวิกฤตแล้ว
ต่ำกว่าวิกฤตครับ
แล้วคลองบางนาไม่มีปัญหาแล้วสำโรงอ่ะ สำโรงมีปัญหาไหม
ครับขอสำรองอีกอันครับ
คือเขาต้องเดรนลงสำโรงไม่เหรอสมุทรปราการอ่ะ
นี่ ครับเปลี่ยนเป็นของสำรองเอง ไม่นี่เอาโปรไฟล์น้ำคลองสำโรงนะ แม่น้ำเจ้าพระยาครับด้านนอก ครับเราก็เปิด ผักน้ำ
ในพื้นที่สมุทรปราการเนี่ยก็จะมีคลองอื่นย่อยมา มีคลองเล็กๆคลองย่อยตัดมาแล้วลงมาลงคลองสำโรงแต่ก็จะว่าคลองพวกเนี้ยลงมาช้าระดับคลองสำโรงไม่ได้น่ากลัวอะไร เราก็เร่งสูบอยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้ที่คุยกับสมุทรปราการไว้คือเราก็ช่วยอีกทางหนึ่ง คลองบางนาเนื่องจากเราเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำปลายทางแล้วก็ช่วยตัดน้ำเข้ามาตรงนี้โดยที่ปภ.สมุทรปราการก็เอาเครื่องสูบน้ำเพื่อไปเก็บพวกรายย่อยลงมาเพื่อเร่งระบายเส้นเลือดฝอยให้เร็วครับ
กิโล7มัน ระบายยังไงตรงกิโล7การระบายน้ำระบายยังไงกิโล7
เดี๋ยวจะมีคูน้ำของ
กลางถนนเหรอ
กลางถนนที่คูน้ำแล้วก็คล้องลงไป
แล้วดึงมาไหนดึงมาบางนาหรือดึงมาไหน
คลองบางนา
ลงคลองมะนาครับ ตรงแถวตึกเนชั่นนะครับอาจารย์
กิโล7อยู่ในเขตเราไหมหรือว่าเขตสมุทรปราการ
นอกเขตเรานอกเขตเราครับ
อยู่นอก แล้วจริงแล้วเมื่อวานนี้ท่วมตรงไหนบ้าง ท่วมตรงบางนาเลยของเรา ลงนานไหมของเรา
เลยพื้นที่เราครับอาจารย์
คือทั้งเส้นใช่ไหมโอเค แล้วเห็นบอกว่าเฮ้ยแกบอกมีปรับเปลี่ยนจุดกลับรถเหรอ
ตอนนี้ไม่ได้มีจุดกลับรถครับเพียงแต่ว่า น้ำมันท่วมไปตรงจุดกลับรถปกติมันทำให้ปกติเนี่ยรถจากไม่กลับบางนาช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็ติดอยู่แล้วตอนนี้พอเวลาเสียไปหนึ่งช่องจราจรอ่ะก็ทำให้รถเนี่ย เข้ามาแล้วก็เหมิดเข้ามาทำให้การจราจรคือทำให้ traffic มันแจมมากขึ้นครับอาจารย์ครับ มันก็เลยติดโดยปกติเสาร์อาทิตย์ก็ติดอยู่แล้วไม่กลับบางนา
มีกล้องไหมนะหมอแก้ว
มีกล้องไหม
มันไม่กล้องเลย
ไม่ถึงครับอันนี้ผมไม่ใช่กทม
ไม่ในเขตบางนาของคลองมีไหม
ที่เราบางนาของแก้วมีในพื้นที่เราอ่ะมีไหม พื้นที่
นี่ต้องเล่นกระดาษ งานที่อยู่
ทางหลวงด้วย
วันนี้ได้ประสานทั้งจังหวัดปภสมุทรปราการแล้วก็แขวงทางหลวงสมุทรปราการแล้วครับ
โอเคครับ วันนี้ท่วมไหมเนี่ย
ไม่ถ้าท่วมระบายได้เร็ว วันนี้ระบายเร็วเมื่อวาน
ถามที่มีกล้องทีวีอยู่แล้วคลิกใช้ได้ป่ะ
มี
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงสักครู่
ฝนน่าจะเข้ากลางคืนนะช่วง3 ชั่วโมงนี้ยังโอเคนะเมื่อกี้อยู่กราฟปลอดภัยอยู่ แต่วันนี้น่าจะฝนเข้าลาดกระบัง
เมื่อวานแบบ ติดนานมากเลย
บางนาตอนนี้เราคล่องไป-1นะ-1แต่ว่าตัวต้นทางมันมีประตูเกตกันน้ำอยู่ -0.15 นะตรงนี้เราเปิดปิดช่วยปล่อยได้ช่วยรับได้
เอาขึ้นได้ไหมเอาดูกล้องดิแถวบางนา ที่กล้องหมดเลยสอบอ่ะ
ใช่ตรงต่อที่สอง
เข้าสจสครับ
โอเค
เราช่วยไม่ระบายน้ำ
อันนี้ถูกวิ
ค่ะนี่ก็จะเห็นได้นะคะว่าเป็นการบริหารจัดการน้ำนะคะเราก็สามารถดูได้ว่าจุดไหนมีระดับน้ำเท่าไหร่นะคะ จากเหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อวานนะคะที่แถวแถวบริเวณ รอยต่อค่ะระหว่างสมุทรปราการกับบางนานะคะ
ตรงนี้น่าจะเป็นถนนสุขุมวิทแถวกรมอุตุนิยมวิทยาครับ
เนี่ยกับพระพุทธ ไม่จะดู
แล้วที่ตรงนี้เป็นอาจารย์
แล้วตรงบางนามีไหม ตรงแยกบางนา
ตรงนั้นตรงแยกบางนาใช่ ตรงอันนี้แยกบางนาครับ
ไอ้กล้องไม่มีรูปเลย
แบงค์บิดเต็มเลยบอกแก้ว
มีครับขยายดิ ก็ไม่ท่วมนะ
ไม่มีครับ
เมื่อวานจุดปัญหาอีกอันนึงคือช่วงรอยต่อตรงลาซาวฮะ ลาซาวเนี่ยก็จะท่วมหน่อยแล้วก็ช่วยสูบลงมาดึงกลับมาที่คลองบางนา
ลาซาน 107 107 มันชายแดนก็มี
ลงครับ ลาซานมีกล้องไหม
ลาซานมีกล้องไหม
มีหลังว่าผมดูอยู่
มีปากซอยมีปากซอยมี
ใต้ซอยเลย
ปากซอยต้องเอาของ อ๋อกล้องนี้อันนี้ไม่มีใช่ไหม
มีไม่ดูดิ ลาซานอ่ะ
เลื่อนขึ้นไม่อีกข้างหนึ่งข้าง ไม่ลงข้างล่าง
ลงข้างล่างอยู่ใต้ใช่
อ๋อ ครับ เนี่ยเรา อ๋อนี่ข้างใน
เออตรงไหน
คนข้างในก็ได้ตัวบ้านนี้ตัว
ใช่ครับแบริ่ง ต้องแบริ่งครับต้องแบริ่งที่นู่น เฮ้ยเนี่ยมีน้ำท่วมบ้าง
ก็ยังมีแต่ อันนี้น่าจะนอกเขตเราเพราะว่าแบริ่งเนี่ยเขตเรานี่อยู่แค่ปาก น่าจะนอกเขตเราอาจารย์แบริ่งนี่เขตเรามีแค่ ประมาณสัก100 เมตรนะครับ
แล้วอาคารอ่ะ ไม่ได้ตามกรุงเทพหรอก
ด้วย
เห็นไหมราคาด้านบน
ลาตาล
ตรงหกอ่ะ
ลาตาลไม่มีกล้องไหม
หน้าเนี่ย ตั้งเลยนะ
ตัวซ้ายตัวนั้นอะตัวนั้นไม่หยุด
เราไม่มีจุดวัดเนี่ยครับเราก็เลยไม่ได้ดึงกล้องมาโชว์ในแอปใน
แล้วข้างหน้า
ตัวหน้าไปทางซ้ายไปทางซ้ายไปทางซ้าย ไปทางซ้าย
เนี่ย
ซ้ายซ้าย ซ้ายไปอีกไปอีกซ้ายอีก
ไอ้หกเนี่ย
นั่นแหละตรงนู้น นี่ตัวล่างตัวเนี้ย ตัวนี้ก็จะเห็นสุขุมวิท
ไม่มีรูปไม่ได้เชื่อมมา
อ๋อ
ก็มาเชื่อมตรงใน โอเค เมื่อวานตรงนั้นผมไม่ได้รายงานเนี่ยเรื่อง แล้วก็ประสานงานกับ ทางน้ำไม่ดีนะแล้วแก้ว แล้วกล้องก็เชื่อมสัญญาณเขาด้วย โอเคมีคลองอะไรให้ดูไหม
อะไรที่ดู
เดี๋ยวดูคลองบางนาอีกทีดิ
ครับ
มีไอ้รูปตรงคลองตรงสถานีประตูน้ำไหม
นี่ในสถานีครับนี่ตัวนั้นเป็น
ที่แบบนี้ไปตามความดู
วิดีโอ
ปัจจุบันมีรูป
อ๋อปัจจุบัน ไม่มี
ดูคลองบางนาอีกทีนะ
ครับขอโปรไฟล์ของบางนาอีกทีครับ
กดไปตัว P ก็ได้
ทำไมสัญญาณมันเหมือนไม่มันหายไปจุด
ใช่ นะ
ก็จะเห็นได้นะคะว่าเรามีการนำข้อมูลแล้วก็เทคโนโลยีมาใช้นะคะ เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการระบายน้ำสามารถ ตรวจสอบได้ว่าแต่ละจุดมีการระบายน้ำอย่างไร แล้วก็มีปริมาณน้ำสะสมเท่าไหร่นะคะ
ตรงศรีนครินทร์ใช่ไหม
ตอนนี้ช่างเขา maintenance อยู่ฮะ
อ๋อตรงจุดนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ ทำPM อยู่พอดี
แม่น้ำเจ้าพระยาอะไรอ่ะ อันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาเลยใช่ไหม
น้ำเจ้าพระยา
อยู่ซ้ายมือกันนะฮะ
-125
-125ใช่ไหมครับ
125
แม่น้ำเจ้าพระยา
ก็มาใกล้กัน เอ้านี่นะจ๊ะ ไม่ดูระดับน้ำในกรุงเทพเพราะว่าก็บางนาท่วมเยอะก็เลยสงสัยว่ามันจะท่วมทำไมก็เลยดึงพวกข้อมูลมา แต่ว่ามันท่วมเลยตักน้ำไปเยอะ เพราะมันออกไปถึงสมุทรปราการ แล้วมันดึงข้อมูลมาจะดูน้ำตรงไหนมันดูจากตรงนี้ได้หมด เขาจะสั่งการได้ก็พวกกล้องอะไรต่างๆก็พยายามให้มัน ดูคลองนั่นดูหน่อยแผนผังคลอง
ค่ะแล้วหน้าจอที่เห็นนะคะเราก็จะ เมื่อสักครู่นะคะก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถดูระดับน้ำของคลองได้นะคะคลองที่เราสนใจก็สามารถเลือกดูได้ว่าระดับน้ำเป็นยังไงแล้วนะคะยังสามารถผันน้ำได้อีกหรือเปล่านะคะ
ว่า มันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นก็จะมีศูนย์ Command Center อยู่ ที่เป็นการเมื่อวานนี้ก็เลยมาดูโคตรนอกเขต ก็จะมีเนี่ยวัดว่าน้ำเท่าไหร่น้ำไปนอกเท่าไหร่ สั่งเปิดน้ำ control น้ำได้ ต้องใช้นิ้วช่วยเยอะ
แล้วก็หน้าจอที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะก็คือจะเป็นผังของเส้นทางระบายน้ำของกรุงเทพนะคะเชื่อมต่อไปยังจังหวัดใกล้เคียงนะคะปริมณฑลก็มีสมุทรปราการแล้วก็นนทบุรีนะคะ
ปวดหัว เอาเนี่ยสบายสบาย อะไรคือ คือแรงใช่ไหม ขอบคุณมาก เฮ้ยขอบคุณมากเลยถ้ามีปัญหาก็มีปัญหาครับ
ค่ะก็ อย่างที่ได้รับชมกันไปนะคะก็อันนี้จะเห็นได้นะคะว่ากรุงเทพมหานครนะคะมีการนำข้อมูลต่างๆมาใช้ในการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะยังไงก็พรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งนะคะสามารถมารับชมกิจกรรมต่างๆนะคะได้ตามแต่ละเมืองนะคะส่วนเมืองนี้เนี่ยเมืองสะดวกปลอดภัยถ้าเกิดใครสนใจก็เข้ามาชมได้นะคะ BKK Command Center นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้ายังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมไลฟ์ของเพจกรุงเทพมหานครวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ